สวัสดีค่ะ เอฟ ซี Tukta สาวสุพรรณ ชาแนล นะคะ ขออนุญาตบุคคลในภาพทุกท่านบันทึกภาพและเผยแพร่ภาพนะคะ ที่นี่คือแกรนด์แคนยอนของเชียงใหม่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการท่องเที่ยวรวมทริปนะคะ เป็นสามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
My body so very much requires.
ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนแวะเวียนมาเที่ยวเยอะมากนะคะ ที่แกรนเบอร์รี่การ์เด้นนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่สองที่ตุ๊กตาไปนะคะ
ยังพอมีบ้างครับ มองเห็นมองเห็น แห้งแล้ง บอกหมดไปแล้วว่า
ความสวยงามของดอกไม้ชวนให้หลงใหลในการเที่ยวชมนะคะ นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่สามนะคะ ของวันนี้ค่ะ เป็นไร่องุ่นนะคะ เดินถ่ายคลิปไปนะคะ เห็นองุ่นพวงใหญ่ๆ ลูกโตๆ น่ากินจังเลยนะคะ รับดูรับชมได้อย่างเดียวนะคะ ห้ามหยิบห้ามแตะ เดี๋ยวของจะเสียนะคะ ที่ข้างหน้าตรงทางเข้าเขามีไว้ขายแล้วนะคะ ได้รับชมแล้วอยากจะมีต้นองุ่นมาปลูกไว้ที่บ้านบ้างจังเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ